สำนักข่าว Channel News Asia รายงานว่าทางการเทศบาลนครเฉิงตูของจีนประกาศล็อกดาวน์ห้ามประชาชนกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนออกจากบ้านในวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กันยายน พร้อมกับเริ่มการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วเมืองเป็นเวลา สี่ วัน หลังจากพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เมืองเฉิงตูเป็นเมืองเอกของมณฑลเสฉวน ประชาชนในเมืองได้รับคำสั่งให้อยู่แต่ในบ้านตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันพฤหัสบดีเป็นต้นไปโดยแต่ละครัวเรือนสามารถส่งสมาชิกครอบครัวออกมาซื้อของใช้จำเป็นได้วันละหนึ่งคนเท่านั้น แต่ยังไม่แน่ชัดว่าการล็อกดาวน์จะถูกยกเลิกหลังการตรวจโรคเสร็จสิ้นในวันอาทิตย์นี้หรือไม่ ทางการยังขอให้ประชาชนอย่าออกมาจากเมืองโดยไม่จำเป็น ส่วนผู้ที่จำเป็นต้องออกจากที่อยู่อาศัยเพื่อไปโรงพยาบาลหรือความจำเป็นอื่นๆ ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก่อน นอกจากนั้นยังมีการยกเลิกเที่ยวบินขาเข้าและขาออกจากเฉิงตูถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เที่ยวบินในวันพฤหัสบดี นอกจากนี้เมืองใหญ่อื่นๆ รวมถึงเซินเจิ้นและต้าเหลียนก็ยกระดับมาตรการควบคุมโควิดมากขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ใช้มาตรการให้พนักงานทำงานจากที่บ้าน และปิดธุรกิจบันเทิงชั่วคราวในบางเขต ทั้งนี้คำสั่งล็อกดาวน์ที่เฉิงตูทำให้ประชาชนแห่ออกไปซื้อกักตุนของใช้จำเป็น ขณะที่นายเนี่ยเหวินนักเศรษฐศาสตร์จากองค์กรหว่าเบาทรัสต์คาดว่าจะไม่เกิดความโกลาหลเหมือนที่เกิดในนครเซี่ยงไฮ้เนื่องจากเฉิงตูล็อกดาวน์อย่างรวดเร็ว